สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ หัวข้อวันนี้ขอนำเสนอเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้สำหรับธาตุน้ำก็เป็นการพยากรณ์แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนทุกการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่และเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัว สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้ และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิต จะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะ สามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หัวข้อแรนดอมนะคะ เขากลัวอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ก็เป็นการพยากรณ์นะคะ ไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการรับชมนะ เพื่อนๆจะยึดโยงแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆสบายใจ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะว่าเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้คะ สิ่งที่เขากลัวในความสัมพันธ์นี้คืออะไร สิ่งที่เขากลัวในความสัมพันธ์นี้คืออะไร 9เหรียญ สิ่งที่เขากลัวในความสัมพันธ์นี้เหรอ 9เหรียญ 7เหรียญนะคะ 7ถ้วย สิ่งที่เขากลัวในความสัมพันธ์นี้ เขาน่าจะกลัวเสน่ห์ของคุณไหม เหมือนธาตุน้ำน่าจะเป็นคนที่เข้าหาเยอะมากอะ แล้วเขากลัวว่าเขาจะเป็นช้อยหนึ่งที่คุณไม่เลือกเขา คือตอนนี้เขาอาจจะมองจากไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่มีสังคม อาจจะเป็นสังคมเฉพาะกลุ่ม หรืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีทางเลือกเข้ามาเยอะ เขาอาจจะตามจากโซเชียลนะคะ หรือเขารู้ไลฟ์สไตล์ในชีวิตของคุณว่า คุณอาจจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะนะคะ หรือว่ามีสังคมที่กว้างในแบบที่เขาอะยังไม่สามารถเข้าถึงคุณในทุกๆด้าน เขากลัวการเปรียบเทียบด้วย เพราะเขารู้อยู่ตลอดเวลาว่าในชีวิตประจำวันของคุณน่ะ คุณต้องพบเจอกับคนมากมายนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีตัวเข้ามาเปรียบเทียบระหว่างใครอีกคนหนึ่งแล้วก็เขาได้เสมอ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่เกิดเหตุการณ์นั้นก็ตามนะ แต่เขากลัวว่าสักวันหนึ่งอะ มันจะเกิดเหตุการณ์นั้น และเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่รักอิสระเกินไปด้วยนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัว มีพื้นที่ส่วนตัวในแบบที่เขาคาดเดาไม่ได้เลยว่าพรุ่งนี้คุณจะไปทำอะไร หรือเวลาที่คุณหายไป เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกจินตนาการหรือความคิดเยอะว่าคุณจะไปทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า <laughs> ในช่วงเวลาที่คุณหายไปนะ คุณไปทำในสิ่งที่คุณรายงานเขาจริงๆหรือเปล่า หรือคุณพูดกับเขาอีกอย่างแล้วคุณไปทำอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่า นี่เป็นสิ่งที่เขากลัวมากๆเลย 10ดาบ เขากลัวความเจ็บปวดอะ เขากลัวเป็น choice หนึ่งที่ถูกคัดออกในความสัมพันธ์ เขาต้องการเป็นคนสำคัญในลำดับแรกๆใน ชีวิตของคุณเลยนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะยังแบบไม่ได้มีความสำคัญกับธาตุน้ำขนาดนั้น แต่เขาก็อาจจะเรียกร้องอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีความมั่นคง หรือมันอาจจะเป็นการคบ คุยศึกษาดูใจในแบบที่มันยังไม่ได้มีสถานะอะไรในตอนนี้นะคะ เนี่ยมันเหมือนคุณดูแลตัวเองได้จนเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงให้คุณรู้สึกประทับใจ หรือเขาจะต้องเป็นส่วนใดในชีวิตคุณที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่มันขาดหายในชีวิตคุณได้ เพราะเหมือนเขามองคุณไม่ออกอะเหมือนคุณก็เป็นคนที่รักตัวเองได้ดีด้วยนะคะ แล้วเขาจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณได้บ้างอะ ในส่วนที่มันขาดแล้วคุณต้องการเขาจริงๆอะค่ะ ก็เหมือนธาตุน้ำคุณก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้รอบด้านเนาะ มันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกหวั่นๆเหมือนกันว่า สักวันหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้อินกับเขาแล้วก็ได้ คือวันนี้คุณอาจจะอินกับเขาอยู่ แต่อนาคตเหมือนเขากลัวอนาคตมากๆเลยนะคะ ว่าถ้าวันหนึ่งคุณไปเจอทางเลือกใหม่ที่เจ๋งกว่าเขาอะ ถ้ามันมีข้อเปรียบเทียบตรงนั้นแล้วเขาจะต้องเอาความรู้สึกหรือทุ่มเทอะไรกับคุณมากอะ จะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าที่จะต้องเจ็บปวดอะ ธาตุน้ำ มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำคะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ ราชาเหรียญ เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ ราชาเหรียญเด็กดาบ 5 ดาบ เขาอยากเป็นคนสำคัญอะ แต่ทำไมเขารู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนสำคัญลำดับท้ายๆในชีวิตคุณเลย มันไม่ใช่ลำดับแรกอะที่คุณจะนึกถึงเขาไหม คือการ action ของคุณอะ มันอาจจะทำให้เขาคิดแบบนั้นมองแบบนั้นนะ แล้วมีไพ่8เหรียญ เขามองว่าคุณสนใจเรื่องของตัวเองเยอะมากกว่าที่จะสนใจเรื่องของเขาอีกอะ แต่เพียงแค่ว่าเขาไม่สามารถที่จะพูดคุยกับคุณในเรื่องนี้ได้ เขากลัวว่าถ้าเขาพูดความต้องการของเขาไปอะ มันจะกลายเหมือนเป็นการควบคุมธาตุน้ำมากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งเขาเองก็เหมือนกลัวการ action ของตัวเขาเองเหมือนกันนะว่าถ้าเขา อะพูดอะไรตรงๆออกไปในสิ่งที่เขาต้องการอะ คุณอาจจะไม่โอเคกับเขาก็ได้นะคะ เขายังอยากจะรักษาความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันยังสามารถไปกันได้อยู่ ในบางมุมอะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจธาตุน้ำอะ คือเดาทิศทางของคุณไม่ได้ว่าคุณจะมายังไง แล้วเขาไม่สามารถพูดตรงๆได้อะ เพราะเขากลัวว่า คุณอาจจะไม่เก็ตกับเขา แล้วถ้าสมมุติว่าความคิดเห็นมันไม่ตรงกันขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาก็กลัวว่าคุณจะถอยห่างจากเขาไป เหมือนเขาพยายามที่จะเข้าใจคุณ หรือพยายามจะมองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกับธาตุน้ำ ถึงแม้ว่าบางอย่างเขาอาจจะมองแตกแยกออกไปจากคุณก็ตาม เนี่ยเหมือนเขาอยากจะรักษามาตรฐานความสัมพันธ์เอาไว้ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ที่คุณสนใจเรื่องของตัวเองเยอะมากกว่าที่จะสนใจในตัวเขาอะค่ะ มาดูไพ่5ดาบหน่อยนะ5ดาบสิ่งที่เขาคิดเหรอ มีไพ่ Hierophant ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปในทิศทางไหนล่ะเนี่ย คือบางความสัมพันธ์อาจจะมีสถานะกันนะ แต่รูปแบบอะรูปแบบสถานการณ์หรือการคบหาดูใจกันระหว่างคุณกับเขามันไม่มีความหวือหวาอะมันไม่มีความหวานอะ มันออกฟีลเพื่อนไหมอะ บางคนคบกันเป็นแฟนนะแต่ความรู้สึกที่เขาได้รับมันเหมือนฟีลเพื่อนมากกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่เขาจะรู้สึกถึงว่ามันจะสามารถเป็นแฟนในแบบสถานะที่เราตกลงกันไว้เลยอะค่ะ มันมีความห่างเหินไหมธาตุน้ำช่วงนี้เหมือนธาตุน้ำคุณไม่ค่อยมีเวลาให้เขาไหมหรือยังไง คือตอนเนี้ยเขาเริ่มแบบมีความหวั่นใจอะหวั่นใจแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนกลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ค่อยมั่นคงยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ แต่เขาพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ในแบบที่เขาไม่เรียกร้องอะไรจากธาตุน้ำอะเข้าใจเปล่า คือเขาต้องการบางอย่าง จากความสัมพันธ์นี้แต่เขาอะเลือกที่จะไม่เรียกร้องเลือกที่จะไม่พูดตรงๆออกมาแต่เลือกที่จะพยายามทำความเข้าใจกับคุณมากที่สุดอะค่ะ เขารู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณคะธาตุน้ำ มาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับธาตุน้ำ เขาคิดยังไงกับธาตุน้ำราชินีดาบ ราชินีดาบ High Priestess เขาอาจจะมองว่าคุณมีจุดยืนของตัวเองเนาะมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนในแบบที่เขาว่าไปออกความคิดเห็นอะไรไม่ได้อะเห็นเปล่า Hermit อะ คุณเป็นคนที่คาดเดายากจริงๆอะธาตุน้ำเขา บางครั้งเขารู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงธาตุน้ำเลยอะ คือถ้าดูรวมๆจากภายนอกธาตุน้ำเหมือนจะเข้าถึงง่ายนะแต่พอเข้าหาคุณจริงๆเขารู้สึกว่ามันเข้าถึงยากคือมันดูจากภายนอกไม่ได้ไงแต่พอเขาเข้าไปรู้จักคุณในจุดลึกๆแล้วอะ มันคาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆอะ เขามองว่าคุณเป็นบุคคลที่เข้าถึงยากแล้วมีเสน่ห์ในแบบที่คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยนะ Magician น่ะค่ะมันมีแรงดึงดูดอย่างน่าประหลาดใจถึงแม้ว่าธาตุน้ำคุณพยายามจะไม่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นกับเขานะคะแต่เขาก็รู้สึกว่าอยากจะเข้าหาคุณมากกว่าเนี้ยเหมือนเขาก็ไม่ได้อยากถอยถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขามองว่ามันเป็นจุดที่อันตรายอะเพราะเขาไม่ได้รับถึงความมั่นคง จากความสัมพันธ์เนี้ยในฝั่งของคุณ เขามองว่าคุณสามารถพลิกหรือเปลี่ยนใจได้เสมอแต่เขาถึงแม้ว่าเขาจะมองว่ามันไม่ปลอดภัยแบบนั้นเขาก็ยิ่งอยากจะเข้าหาคุณเข้าใจไหม อารมณ์เขาเป็นประมาณนั้นเลย เนี่ย ราชินีดาบ High Priestess คุณมีจุดยืนเนาะมีเสน่ห์แบบที่เขาอธิบายไม่ถูก Hermit นะคะ Hermit อาจจะเป็นคนที่มี2 character ไหม มีทั้งมุมอ่อนโยนแล้วก็มุมเด็ดขาดไหม10ไม้เท้าก็คือการเข้าถึงยากอะ10ไม้เท้าคือกำแพงบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคุณก็ยัง protect ตัวเองอยู่ เขามองว่าเขาเข้าในมุมมุมหนึ่งของคุณไม่ถึงอะเนี่ยหรือพยายามจะเชื่อมต่อเข้าไปในชีวิตของคุณ คุณก็ยังมีพื้นที่ส่วนตัวกันเขาเอาไว้อยู่อะค่ะ มีมุมลึกลับน่าค้นหาประมาณนั้นอะในสิ่งที่เขาคิดนะ10ไม้เท้าคืออะไรธาตุน้ำ10ไม้เท้านะคะ มีไพ่1เหรียญ1เหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชินีถ้วยเห็นปะเขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณมากๆ เขาอยากเป็นบุคคลหนึ่งที่ ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวกับเขาได้อะ แต่เขารู้สึกว่าเขายังเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณนั้นของคุณน่ะธาตุน้ำเขาอยากให้คุณน่ะเป็นฝ่ายยอมเขาด้วยซ้ำแล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาพยายามจะทำให้คุณรักอะมันยากจริงๆ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิดตั้งแต่แรก คือการเข้ามาของธาตุน้ำมันอาจจะเป็นความ friendly ตั้งแต่แรก แต่พอเข้ามาลึกยิ่งลึกเขายิ่งรู้สึกมันทำไมยิ่งยาก ยากเรื่อยๆยากเรื่อยๆ ฉะนั้นน่ะมันดูจากภายนอกมันดูจากความ friendly ตั้งแต่แรกไม่ได้อะแต่ถ้าจะรู้จักกับธาตุน้ำในระดับจิตวิญญาณจริงๆอะพอเข้าถึงจริงๆเขารู้สึกว่าโคตรยากเลย และเขาพยายามคิดอยู่เสมอว่าเขาจะทำยังไงเขาถึงจะเป็นคนสำคัญในความรู้สึกของคุณ เขาจะทำยังไงเขาถึงจะเข้ามาอยู่ในใจของคุณได้แบบจริงจังอะ มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะสำหรับเขา มาดูตัวธาตุน้ำบ้างนะ แล้วมาดูซิว่าธาตุน้ำอะคุณรู้สึกยังไงกับเขา ตัวธาตุน้ำเองอะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาเอ่ยธาตุน้ำอัศวินถ้วยนะคะ Judgment คือเขาให้100คุณก็ให้กลับ100เหมือนกัน เขาให้มา10คุณก็ให้กลับไป10เหมือนกัน คุณมองแบบนั้น ตอนนี้ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่คุณจะคิดลบกับเขานะธาตุน้ำ แต่คุณก็ยังไม่มั่นใจ คุณก็ยังไม่ได้ตัดสินนะคะ ว่าเขาคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ คุณยังไม่ตัดสินนะ แต่คุณเป็นคนที่โฟกัสในปัจจุบันมากกว่าที่จะ มองว่าในวันพรุ่งนี้ความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไง คือธาตุน้ำจะเป็นคนที่เลือกทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณจะยังไม่คิดถึงอนาคตข้างหน้า นั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้มันไปได้เรื่อยๆธาตุน้ำ คุณรู้สึกมันไปได้เรื่อยๆ มันยังอยู่ในความรู้สึกที่ดี แต่คุณเองก็ยังไม่ได้ทุ่มเทใจขนาดนั้นนะคะ สองดาบมันยังมีความลังเลอยู่นะ ยังมีความลังเลอยู่ ยังไม่ได้มีการตัดสินว่าเขาคือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเรา นั่นแปลว่าคุณเองก็เผื่อใจไว้มีทางเลือกอื่นด้วยหรือเปล่า หรืออีกนัยหนึ่งคุณอาจจะเผื่อใจเอาไว้ด้วย เผื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ นั่นแปลว่าคุณไม่อยากจะคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากนัก แต่ถามว่าเขาเป็นบุคคลที่คุณรู้สึกชอบไหม ใช่ คุณชอบเขาค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ9ดาบ9ดาบ9ดาบ อารมณ์เหมือนคนเผื่อใจอะ Empress เผื่อใจไว้รักตัวเอง <laughs> เอาจริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเผื่อเอาไว้ กับความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นอดีตมันเป็นประสบการณ์สอนให้เรามองว่าความสัมพันธ์ถัดไปก็คือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยคุณต้องรู้จักเผื่อใจเอาไว้รักตัวเองบ้าง ฉะนั้นกับความรักครั้งนี้คุณไม่ได้ทุ่มเทนะคะ ไม่ได้เป็นการทุ่มเทแบบ สุดโต่งอะ คุณพยายามจะ balance เอาส่วนที่เหลือกลับมารักตัวเองด้วยอะคือคุณรู้สึกว่า ถ้าคุณจะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะต้องเหลืออะไรกลับมาไว้สามารถรักตัวเองได้สิ่งที่คุณยืนพื้นอยู่ก็คือจุดยืน ในความสัมพันธ์จุดยืนในความเป็นตัวเองที่คุณจะไม่ลืมอีกแล้วนะคะฉะนั้นเราสามารถที่จะแบ่งปันความรักให้ใครได้แต่เราต้องรักตัวเองมากกว่าเนี่ยคือธาตุน้ำตอนนี้คุณคิดแค่นี้9ดาบ เห็นไหม8ดาบ ตราบใดก็ตามนะถ้าคุณยังไม่ได้มั่นใจหรือถ้าเขายังไม่ได้มีการ support หรือเป็นฝ่ายให้คุณก่อนธาตุน้ำคุณจะไม่ลงทุนอะไรกับความสัมพันธ์นี้ทั้งนั้น ก็อย่างที่บอกไปเขาให้มา10คุณให้กลับไป10มันเป็นแบบนี้จริงๆเขาให้มา100คุณให้กลับไป100และถ้าเขายิ่งทำให้คุณเชื่อมั่นเผลอๆคุณอาจจะทุ่มเทให้เขาได้มากกว่าที่เขาทุ่มเทให้คุณอีกนะคะมันเหมือนต่างคนต่างมีความกลัวไหมซึ่งตัวธาตุน้ำเองคุณก็รู้สึกกลัวๆเหมือนกันรู้สึกหวั่นๆเหมือนกันกลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่แฟร์กับคุณ นะคะ ขอดูเป็นความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกชัดๆตรงๆเลยว่าธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณเองอะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะคุณรู้สึกยังไงกับเขา5ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้า7ดาบ ยังดูพฤติกรรมเขาอยู่ไหมอะ6ถ้วย คุณรู้สึกยังไงกับเขา The Lover รู้สึกชอบนะรู้สึกชอบถ้าสมมุติว่าคุณได้ข้อพิสูจน์หรือเขา ผ่านบททดสอบคุณ มีความตรงใจ อะไรในหลายๆอย่างอะไรในหลายๆด้านนะคะ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์กับเขาเลยล่ะ คือความสัมพันธ์เนี้ยกวางมองว่ามันมาจากจุดของความแอบชอบไหม คือมันเป็นการแอบชอบด้วยโชคชะตาด้วยความถูกใจในแบบที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอกันแต่ถ้าคุณน่ะได้รู้จักเขาลึกๆแล้วว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่แบบรักแบบผูกพันน่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบรักเขามากเลยคือตอนนี้มันอยู่ในสถานะที่แบบเราชอบเขาเราชอบในความเป็นตัวเขาจะด้วยโชคชะตาพรหมลิขิตอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเวรกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าคุณก้าวข้ามจุดที่ เราสามารถไว้ใจเขาได้แล้วอะ นั่นแหละค่ะเรื่องราวหลังจากนั้นน่ะมันจะกลายเป็นการทุ่มเทแล้วอะมันจะกลายเป็นการโฟกัสมันจะกลายเป็นความผูกพันเผลอๆนะคือธาตุน้ำจะกลายเป็นแบบประมาณสายเปย์สายดูแลไปเลยอะแต่คือตอนเนี้ยคุณจะไม่พยายามเป็นฝ่ายให้อะไรก่อนเยอะนะคะแต่ถ้ามันจะมีการให้จริงๆมันเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือมันเป็นเรื่องอะไรที่เรียกว่าในระดับน้ำใจแต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ลึกลงไปอะโอ้โฮมีเท่าไรธาตุน้ำคือให้หมดนะเนี่ยดูท่าแล้ว แต่มันจะต้องแบบ ไว้ใจจริงๆอะเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจกันจริงๆในระดับของการสร้างครอบครัวแบบนั้นไปเลยคือในระดับการผูกพันอะไรลึกๆไปเลยอะค่ะ นั่นแหละค่ะมันถึงจะเกิดการให้จากธาตุน้ำนะคะและคนคนนั้นน่ะ ก็จะรู้จากธาตุน้ำในอีกมุมนึงเลยว่าธาตุน้ำไม่ใช่คนขี้งกแน่นอน <laughs> ธาตุน้ำเนี่ยถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยกวางมองว่าสายเปย์คนนึงเลยนะ แต่คือคุณเป็นคนเลือกปฏิบัติคุณเป็นคนเลือกเปย์คุณไม่ใช่เป็นคนที่ให้มั่วซั่ว นะคะใครที่คุณรู้สึกว่า ถูกใจอยากให้คุณก็ให้แต่ถ้าใครคุณรู้สึกว่าไม่น่าคบไม่น่าให้คือคุณก็เป็นคนที่ไม่เอาอะไรเลย คือธาตุน้ำจะเป็นแบบนั้น มันอาจจะมีการลองใจด้วยนะธาตุน้ำอาจจะเป็นตัวธาตุน้ำเองนั่นแหละไปลองใจเขาหรือเปล่ามาดูซิว่าเขาจะ take action ยังไงกับธาตุน้ำ เขาจะมี action อะไรกับธาตุน้ำไหมเอ่ย Strength นะคะมีไพ่ Strength นะมีไพ่ Justice นะคะ กวางมองว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ยอมธาตุน้ำนะเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย อัศวินไม้เท้านะคะ5เหรียญ เขาก็เป็นคนที่เอาใจใส่ธาตุน้ำดีเหมือนกันนะ แต่เขาก็ไม่ชอบการแข่งขัน แล้วก็ไม่ชอบให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเป็นทางเลือกเข้าใจปะ คือประมาณนั้นนะกวางมองว่าเขามี ลักษณะของการยอมธาตุน้ำเหมือนกัน Strength เนี่ยไพ่ Justice ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ไหมมีการยอมมีความคลั่งรักในตัวธาตุน้ำแต่สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดเลยคือเขากลัวว่าคุณอาจจะไปเจอใครที่ดีกว่าเขาหรือกลัวว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาอยู่ในสถานภาพชีวิตที่มันลำบากขึ้นมาอย่างเงี้ยคุณจะสามารถอยู่ข้างๆเขาได้ไหม เขากลัวสถานการณ์ที่เขาเป็นทุกข์อ่ะเขากลัวสถานการณ์ที่เขาเสพความทุกข์แล้วเขากลัวว่าวันนั้นน่ะคุณอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้กับเขาไหมเพราะเขาจะดูเหมือนชีวิตธาตุน้ำคุณเป็นคนรักสบายหรือเปล่าเขาจะมองมุมแบบนั้นแสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังรู้จักกันไม่มากพอนะคะมันยังจะต้องแบบเรียนรู้กันไปอีกคือเราทั้งคู่อ่ะต่างคนต่างมีมุมที่เรายังไม่เห็นอีกด้านหนึ่งของกันและกัน แล้วเรารู้จักกันในระดับหนึ่งและเราก็คิดกันไปเองว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นหรือคุณจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่แน่ใจยังไม่แน่นอนไม่ว่าจะคุณหรือเขาเขาก็กลัวว่าคุณอาจจะมีทางเลือกอื่นนะคะที่เหมือนกับ มันเจ๋งกว่าเขาอะ <laughs> อย่างเงี้ยส่วนคุณก็กลัวการทุ่มเทความรู้สึกกลัวการทุ่มเทอะไรมากไปแล้วคุณจะกลายเป็นคนเจ็บเพราะว่าคุณเองอะเวลาที่คุณจะมีความรักความสัมพันธ์คุณก็ต้องการคนที่ดีที่สุดในชีวิตเหมือนกัน อาจจะไม่ต้องดีถึงขนาดเข้ามา support อะไรคุณหรอกเนี่ยอย่างที่กวางมองอะเพราะว่าเหมือนตัวธาตุน้ำอะคุณเองก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะคะก็ไม่ได้ขาด <laughs> ไม่ได้ต้องการให้ใครมาดูแลขนาดนั้นแต่ถ้าเราจะต้องเลือกเราก็ต้องการคนที่เขาเอาใจใส่เราจริงๆหรือเปล่า ถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งนะ ถึงแม้ว่าธาตุน้ำคุณจะกลายเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ support ตัวเองได้ มันก็ใช่นะ แต่การเอาใจใส่จากการที่เรามีแฟนเราก็ต้องการ ไม่งั้นเราจะมีแฟนเข้ามาเพื่อ ถ้ามีแฟนแล้วไม่ดูแลกัน ไม่เอาใจใส่กัน ก็อยู่คนเดียวมันดีกว่าไหมอะ จะเอาแฟนเข้ามาทำไม นี่คือ keyword ที่คุณต้องการนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นของแบบหรูหราราคาแพงแค่ดอกไม้ดอกเดียว อะไรก็ได้ที่มันสื่อถึงความเอาใจใส่อะ ธาตุน้ำ อันนั้นน่ะมันคือสิ่งที่คุณต้องการนะคะ มาดูซิว่าตัวเขาอะอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปในทิศทางไหน ตัวเขาอะค่ะอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปในทิศทางไหนคะธาตุน้ำ 7ไม้เท้า 2เหรียญ 2ไม้เท้า เขาชอบการสื่อสารไหม The Fool เขาชอบความมั่นใจ เขาชอบความสบายใจ เขาไม่ชอบความสัมพันธ์ที่สื่อสารน้อย เขาไม่ได้ต้องการ ให้มันมีการสื่อสารน้อยไหม คือธาตุน้ำคุณอาจจะเป็นคนที่สื่อสารน้อยๆไหม เนี่ยอย่างที่เขามองคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูง หรือคุณเป็นคนที่หลั่นล้า ธาตุน้ำหลั่นล้า คือไปเรื่อย อีเฉื่อยอีแฉะเนี่ย มันทำให้เขากลัวว่าคุณจะไปทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าในแต่ละวัน เพราะว่าเขาคาดเดาทิศทางการใช้ชีวิตของคุณไม่ได้ว่าคุณจะไปทำอะไรตรงไหนอย่างไร ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้จู้จี้จุกจิก แต่เขาก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกัน ถ้าหากว่ามันจะไม่มีการสื่อสารเนี่ย มันอาจจะต้องมีการรายงานกันบ้างเงี้ยว่าไปทำอะไรมา ประมาณนั้น หรือมีการพูดใน 1วันอะ มันจะต้องมีบทสนทนากันบ้าง คือคนถ้ามันไม่สื่อสารกันเลยอย่างเงี้ย มันก็ อาจจะไม่ใช่ความรักที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ความรักที่ดีมันต้องทำให้เรารู้สึกปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่รายงานกันตลอด 24 ชั่วโมง มันก็ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันอาจจะต้องมีกันบ้างที่เราจะต้องแบบคุยกันหรือสื่อสารกันนะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่เก็ต <chuckles> ไม่เก็ตกับ ทิศทางชีวิตของธาตุน้ำเท่าไหร่นะ เพราะคุณก็จะเป็นสายน้ำที่มันคาดเดาไม่ได้จริงๆอะ แล้วน้ำบางทีมันก็ไหลไปแบบไม่มีวันกลับก็มี สายน้ำที่ไหลไปแล้วแบบไม่มีวันกลับอะ เคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม นั่นแหละค่ะ มันคือสิ่งที่เขากลัวอยู่นะ มาดูบทสรุปเลย บทสรุปนะคะ 4 ดาบ 8 ไม้ 4 ดาบ 8 ไม้ 3 ดาบ 5 ถ้วย บทสรุปความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็มีไพ่3เหรียญ คือให้ระวังเรื่องของการเข้าใจผิดกันเนาะ คือถ้ามีอะไรมากระทบใจเนี่ย มันต้องคุยกัน มีอะไรที่มีข้อสงสัยต้องคุยกัน ต่างคนต่างอย่าเก็บ อย่าเก็บ ถ้ามีความรู้สึกเอะอะอะไรเงี้ย ต้องคุยกัน ต้องอธิบายกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถึงจะไปกันได้ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ คือความสัมพันธ์มันจะพังเพราะเรื่องเข้าใจผิด คือดูจากสถานการณ์ก็ได้ หรืออีกคนนึงก็อยู่ในโลกของตัวเองมากเกินไป อีกคนก็ปล่อยให้อีกคนนึงนั่งคิดมากเกินไปแบบนี้มันจะไปกันไม่ได้ คือมันมีเรื่องเดียวที่จะทำให้ความสัมพันธ์ไปกันไม่ได้คือการไม่สื่อสาร โอเคป่ะ คือต่างคนต่างนิ่งเงี้ย ต่างคนต่างเงียบ แต่คือไม่มีอะไรนะ คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน คือเงียบปล่อยเบลอกันไปเฉยๆ อีกคนก็รู้สึกอึดอัดที่อีกคนนึงไม่สื่อสาร อีกคนนึงก็ไม่ตามอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นความนิ่งความเงียบ แล้วก็เกิดความเข้าใจผิด แล้วสุดท้ายมันจะไปกันไม่ได้ ตรงนี้ต้องให้ระวังไว้ให้ดี นะคะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ ราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ กว้างเห็นเป็นชาวตุล ชาวตุลมิถุน ชาวสิงห์นะคะ มีชาวกัน มีชาวกัน มีชาวมีน มีชาวพฤษภ โอเค นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย